อยู่กับผมแล้วครับ XPENG G6 รุ่นปรับโฉมปี 2025 วันนี้มีโอกาสได้มา test drive แบบไวๆ 1 ชั่วโมงนะครับ จะมาถ่ายทอดให้ฟังว่าภายนอกภายในมีอะไรแตกต่างและ feeling การขับขี่ของคันนี้จะเป็นยังไงครับ และนี่ก็คือรถไฟฟ้า SUV Coupe นะครับที่เป็น Smart อัจฉริยะและครั้งนี้ได้รับการปรับโฉมมาที่ทางแบรนด์บอกเลยนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนถึง 81 ฟีเจอร์รอบคัน หรือได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 35%ด้วยนะครับ มาดูกันว่าคันนี้จะน่าใช้งานมากแค่ไหน ซึ่งรุ่นปรับโฉมนี้นะครับเปิดมา 2 รุ่น รุ่นแรกก็คือ Long Range ที่เปิดราคามาที่ 1.349 ล้านบาท และรุ่นท็อปหรือว่าคันนี้นะครับเรียกได้ว่าได้ 2 มอเตอร์มาขับเคลื่อน All Wheel Drive และคันนี้ชื่อรุ่นว่า All Wheel Drive Performance ที่เปิดราคามาที่ 1.489 ล้านบาท เรียกได้ว่าหลาย ๆ อย่างดีขึ้นที่ก่อนหน้านั้นนะครับที่ G6 เคยเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยต้องจ่ายเกือบ 1.6 เลยทีเดียวครับ และคันนี้นะครับรับประกันเรื่องของแบตเตอรี่ 8 ปี หรือว่าระยะทางนะครับ 160,000 กิโลเมตรด้วยนะครับอ่ะสิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยสำหรับรุ่นปรับโฉมนั่นก็คือเรื่องของชุดไฟ Daytime Running Light ครับ ครั้งนี้จะมาคาดยาวเป็นแถบเดียวเลยนะครับ ที่เขาใช้ชื่อว่า Galaxy Light Wing นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ XPENG จากเดิมที่เคยคั่นกลางระหว่าง Daytime Running Light นะครับก็ยกไปอยู่ด้านบนทำให้ Daytime Running Light นั้นมีความเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระยะด้านข้างตรงนี้นะครับทั้งซ้ายและขวาก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวซ้ายกับขวานั่นเอง เดี๋ยวจะ insert ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ และถ้าเป็นตัว All Wheel Drive Performance นะครับตัวโลโก้ XPENG รอบคันรวมถึงด้านหลังเลยนะครับจะรมสีดำมาเลยนะครับแล้วก็สีนี้พิเศษเฉพาะรุ่น All Wheel Drive Performance เท่านั้นก็คือ Black Edition นั่นเองครับ ส่วนการดีไซน์ด้านหน้าที่เหลือจะเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ที่ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือฟังด้านหน้าตัวรถก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับ น่าเสียดายสำหรับประเทศไทยบ้านเรา แต่ถ้าใครอยากได้อาจจะต้องไปหาซื้อแยกต่างหาก third party นะครับ ที่ผมเห็นเขาซื้อกันมันจะเป็นแบบ 3 ช่องนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อมาติดตั้งกันได้ครับ ต่อไปด้านข้างครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของตัวซุ้มล้อเนี่ยครับ มันจะมีเอา trim ที่เป็นคาดสีดำออกนะครับ แล้วก็เพิ่มมิตินะครับให้มันมีความโป่งออกมาเล็กน้อยครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของล้อ Alloy Wheels ครับ ล้ออลลอยครับจะได้ขนาด 20 นิ้วมาเหมือนกัน จะเป็นล้อดีไซน์ใหม่เป็น 5 ก้าน เป็นลายเหมือนดอกๆครับ ส่วนถ้าเป็น All Drive Performance จะได้เป็นรมดำมาเลย ให้ความสปอร์ตสูงสุดเลยครับ แล้วก็ให้ยาง Michelin Pilot Sport EV มาสเปค 255/45 R20 ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ก็สามารถสลับเปลี่ยนยางได้ ซึ่ง Performance นี้หายห่วงแน่นอนเรื่องของการขับขี่ แล้วก็เรื่องของเสียงรบกวนครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับกระจกมองข้างก็จะรองรับการใช้งานไฟ XNGP ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ระบบขับขี่แบบ Full Self Driving เลย มันจะขึ้นโชว์เป็นสีฟ้า แต่วงเล็บนะครับว่าบ้านเรายังใช้งานไม่ได้นั่นเองครับ เฉพาะที่ประเทศจีน แล้วก็ XPENG G6 รุ่นปรับโฉมนี้นะครับก็ยังคงใช้การ์ด NFC ได้สามารถแตะตรงนี้ครับสำหรับการใช้งานปลดล็อกล็อกรถและที่สำคัญครับกุญแจ เพิ่มฟีเจอร์การที่เราเดินเข้ามาใกล้ตัวรถ ปลดล็อกอัตโนมัติหรือว่าเดินห่างนะครับ ตัวรถก็จะล็อกอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พอร์ตการชาร์จจะอยู่ด้านหลังขวานะครับ เพียงแค่เราเอากุญแจรถมาใกล้ๆ แล้วกดตรงนี้ครับ มันก็จะเปิดเป็นแบบ auto มา ซึ่งคันนี้นะครับรองรับการชาร์จไวเรียกได้ว่าไวที่สุดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยตอนนี้แล้ว รองรับ 800 โวลต์นะครับ แล้วก็รองรับความเร็วระดับ 5C เพราะว่ามันสามารถรับกำลังไฟสูงสุดที่เป็น DC นะครับ 451 กิโลวัตต์ โอ้โห ที่ก่อนหน้านั้น MG AM6 ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับ 395 กิโลวัตต์ เจอคันนี้เข้าไป แบตเตอรี่ 5C 800 โวลต์ของแท้แล้วนะครับ ชาร์จไวมาก 12 นาทียังไม่ทันซื้อกาแฟเสร็จเดินกลับมาก็เกือบจะเต็ม 80%แล้วนั่นเองครับ รองรับ CCS 2 Combo เหมือนเดิม รองรับ AC ที่ 11 กิโลวัตต์ แล้วก็รองรับ V2L เช่นกันครับ ซึ่งคันนี้นะครับแบตเตอรี่ความจุ 80.8 กิโลวัตต์อาวเป็นแบตเตอรี่ชนิด LFP และเขาบอกว่าแบตเตอรี่จัดการด้วย AI ด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งคันนี้ถ้าเป็น All Wheel Drive Performance จะวิ่งไกลสูงสุดที่ 575 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC ส่วน Long Range นะครับจะวิ่งไกลสูงสุดที่ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ส่วนด้านหลังนะครับความต่างชัดเจนมากที่สุดก็คือนี่ครับสปอยเลอร์ด้านหลังมันให้ความเป็น ducktail มากยิ่งขึ้นครับให้silhouette ความสปอร์ตมันจะยกขึ้นสูงเลยนะครับจากก่อนหน้านั้นที่มันจะมีความแบบว่าเรียบๆโค้งมน แต่รอบนี้ครับให้ความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทำให้เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย แต่ว่ารุ่นก่อนหน้าที่จีนก็เคยได้ใช้เป็นสปอยเลอร์แบบ Active นะครับแต่บ้านเราก็ไม่ได้นำมาใช้สุดท้ายเขาก็จบ Minor Change ครับให้มีตัว Ducktail นี้เพิ่มขึ้นมาเลยนั่นเอง ส่วนไฟท้ายอย่างอื่นเหมือนเดิมครับแล้วก็ All Wheel Drive Performance ก็จะรมดำโลโก้ XPENG มา แล้วก็จะมี badge G6 Performance มา แต่ถ้าเป็นรุ่น Long Range จะมีแค่ G6 อย่างเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็กันชนด้านหลังได้รับดีไซน์ใหม่ แล้วผมว่าเหลี่ยมสันที่ชัดเจนเพิ่มความสปอร์ตและผมชอบนะครับ คือเส้นตรงนี้ครับ มันจะมีความเว้าครับ มีเหมือนเป็น C shape ตรงนี้ถ้าใครสังเกตได้นะครับว่าเฮ้ยขับข้างๆวิด้านหลังมันมี shape เพิ่มนี่หว่า แสดงว่าเป็นตัวปรับโฉมนั่นเองครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเราไปทดสอบการขับขี่แล้วไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ มาครับประสบการณ์การขับขี่ XPENG G6 รุ่นปรับโฉมปี 2025 ที่มีการปรับจูนหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งกระโดดขึ้นมาด้านบน Interior ครับให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เบาะรู้สึกว่านั่งสบายดีครับ แล้วก็มีความแน่น ๆ สามารถปรับ lumbar support ได้ด้วยนะครับมาพูดถึงการขับขี่สักนิดนึง วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ได้ลองตัว All Wheel Drive Performance ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกของ XPENG เลยนะครับสำหรับ G6 บ้านเราที่นำตัวมอเตอร์คู่มาหรือว่าตัวขับเคลื่อน 4 ล้อมา แล้วก็มาในนาม Performance ก็ขึ้นชื่อว่าแรงแน่นอน เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่ามอเตอร์ของ XPENG อ่ะค่อนข้างทันใจอยู่แล้ว เพราะคันนี้จะได้แรงม้ามาที่ 486 แรงม้า แรงบิด 660 นิวตันเมตรนะครับ ก็โห ผมว่าใช้คำว่าแรงเลย แต่ว่าถ้ากางสเปคกันนะครับใน SUV segment นี้ที่เป็นพรีเมียมเหมือนกัน ผมจะ rank แบบนี้นะครับ0ถึง100 ก็คือ ตัวนี้ครับ XPENG G6 All Wheel Drive Performance 4.1 ตัว Zeekr 7X ตัวที่เป็น Performance เหมือนกันตัวท็อปนะครับ ก็จะได้ 3.8 วินาที ส่วนเร็วที่สุดก็จะเป็น MG IM6 นะครับ ที่ทำได้ 3.4 วินะครับ ถ้าแรงก็ประมาณนี้ ต้องมารอดู Tesla Model Y Performance ที่เป็น Juniper นะครับว่า สเปคต่างๆ ความเร็วจะส่งมาเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนเรื่อง Driving Dynamic คันนี้นะครับ ก็ภาพรวมก็คือ ให้การขับขี่ที่มั่นใจครับ แล้วก็การซับให้ความนุ่มนวลได้ดีเลยนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่หลาย ๆ สื่อสังเกตเห็นกันครับ ก็คือเรื่องของตัวลูกหมากชิ้นด้านบนของปีกนกนะครับ ในตัวที่เป็นรุ่นปรับโฉมแล้วเขาจะเปลี่ยนมาใช้ตัว Stamp Steel แทนที่ก่อนหน้านั้นเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยลดต้นทุนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าคิดในแง่ดีก็คงให้ความคงทนมากขึ้นให้ความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ ตรงนี้ก็แต่การขับขี่ภาพรวมก็พอเป็น performance แล้วนะครับ ก็ยังให้ความมั่นใจตอนนี้ผมปรับอยู่โหมดสปอร์ตนะครับ ตั้งแต่เริ่มขับมาเลย แล้วก็เบรกอะไรเอ่ยถือว่าค่อนข้างนุ่มนวลครับ เบรกไม่ได้เป็นเบรกที่ต้านเท้าหรือว่ากดยากขนาดนั้นครับเดี๋ยวผมจะลองเบรกตรงนี้ให้ดูครับ ปึ๊บเบรกเนียนๆ ในโหมดสปอร์ตครับ ไม่มีปัญหาครับเบรก จังหวะย่านความเร็วต่ำก็จะมีเสียงสังเคราะห์มาครับ แล้วก็คันนี้นะครับลำโพงจะได้ 18 ตัวเลยนะ เป็น X Opera ครับ และที่น่าสนใจก็คือเขาจะให้ลำโพง 2 ตำแหน่งนะครับที่เบาะคนขับเหมือนกัน ซึ่งจะฝังอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ครับ ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ navigation หรือว่าระบบนำทาง แล้วระหว่างขับขี่อยู่ถ้าเกิดครอบครัวหลับกันนะครับ แล้วเราอยากได้ยินคนเดียวก็สามารถปรับตั้งค่าไปที่โหมดเนี่ยครับ เรื่องของเสียงเนาะ ระบบเสียงนี่นะครับ แล้วก็เสียง driver แล้วก็กดเป็นโหมดส่วนตัวได้ เวลาเพลงหรือว่าเราดูคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่า navigation หรือ map นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนให้เราได้ยินเพียงผู้ขับขี่อย่างเดียว อันนี้สะดวกดีครับ ซึ่งใน X9 ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ด้วยหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งจอกลางแล้วจอหลังพวงมาลัย ก็ทำให้การขับขี่เราสังเกตเห็นเนี่ยครับ พวกตัวเลขค่าต่างๆ ได้ดีกว่ารุ่นก่อนปรับโฉม ผมรู้สึกว่ารุ่นก่อนปรับโฉมพอมันไปฝังอยู่ในแดชบอร์ดด้านหน้าครับ มันแอบเล็กแล้วค่อนข้างต้องสังเกตนิดนึงต้องหรี่ตาไปดูว่าเฮ้ยมันยังไงเพราะว่าตัวหนังสือค่อนข้างเล็กเลยครับแต่พอได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นก็ทำให้การขับขี่สะดวกมากยิ่งขึ้นครับแต่ถ้าใครอยากได้ Head Up Display เสียใจด้วยครับ G6 ปรับโฉมยังไม่ให้ใครอยากได้อาจจะต้องรอ G7 อย่างเดียวนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเข้าประเทศไทยหรือเปล่า ซึ่งตัวนั้นได้ AR ที่ทำกับหัวเว่ยด้วยนะครับซึ่งโอ้โหให้มาขนาดใหญ่เกือบ 80 กว่านิ้วเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยยังเป็นดีไซน์เดิมเลยนะครับที่เป็น 2 ก้านเหมือนเดิม ที่เวลาจับมันจะ ต้องมือจะไม่อยู่ 9 นาฬิกากับ 3 นาฬิกาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็วัสดุยังเป็นเหมือนเดิมครับ แต่ feeling quality ภายในก็ถือว่าหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ตรง dash ด้านหน้านี้ก็จะมีการเล่นขีดตัดตรงข้ามด้วย และที่ผมชอบก็คือการปรับตั้งค่าตัวไฟ ambient light อ่ะ มันสามารถปรับเป็น preset ที่แบบว่าเป็น two tone สลับกันได้ ก็ให้ feel ที่พรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ เขาใช้ชื่อว่า Starlight Rhythm นะครับ ก็คือจะสามารถ ส่องสว่างเป็นจังหวะได้แล้วในฟีเจอร์นะครับ ก็จะมีโหมดแบบความสว่างคงที่ลมหายใจคือวับวับแบบช้าๆนะครับ นี่ถ้าเรากดไป เห็นไหมครับ นี่มันจะ ขึ้นลงเปิดปิดเปิดปิด ตามความเร็วเป็นยังไงลองดูครับ ถ้าผมขับเร็ว มันยังไงมันสว่างเหรอ ผมชะลอ ปึ๊บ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  เดี๋ยวผมลอง เร่งนะครับ นี่ทุกคนเกือบดับแล้วนะ เหยียบครับไป สว่างไหม มาแต่มาช้าๆครับ โอเค เฮ้ยอันนี้แปลกดีไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำนะครับ ก็คือถ้าเราเบรกเลยปุ๊บ Ambient Light ก็จะค่อยๆดับเลย แต่มันจะ delay หน่อยนะครับเรามีจังหวะที่เราออกตัวมาปุ๊บเหยียบไปปื๊ด มันก็ค่อยๆสว่างตามมานิดนึงครับ มันเหมือนเป็น after effect นิดนึงสำหรับ ambient light ก็เป็นกิมมิคครับ แล้วก็คันนี้จะได้การเก็บเสียงด้านหน้านะครับ มาเป็นกระจก 2 ชั้นเลย ซึ่งเมื่อกี้ขับย่านความเร็วประมาณ 110 นะ ถือว่าเงียบใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าด้านหลังยังเป็นชั้นเดียวอยู่นะครับ กระจก เรื่องการเก็บเสียงที่ ยางกับล้อก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นครับ ส่วนลมประมาณย่าน 110 ได้ยินเบามากๆครับ ด้านข้างนิดหน่อยครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยกันนิดนึงครับ ซึ่ง XPENG ตั้งแต่ตัวรุ่นปรับโฉม G6 หรือว่า G9 ที่ผมได้ไปขับขี่ที่ประเทศจีนรวมถึง X9 นะครับ ก็จะมีความ เรื่องของระยะฟรีของพวงมาลัย หรือว่าเวลาเรา บิดพวงมาลัยไปแล้ว แต่ว่าตัวล้อยังไม่ค่อยจะ ตอบสนองนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูระยะฟรีคือแบบนี้ครับนี่เราหมุนพวงมาลัยไปทุกคนสังเกตดูครับ ตัวรถยังไม่มีการเลี้ยวใดๆเลยครับ นี่คือระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับ ซึ่งพอเราได้เป็นรถสมรรถนะแบบนี้ All Wheel Drive Performance ที่ตัวเลข 4 วินาทีนะครับทำให้เวลาเราเข้า โค้งหรือว่าต้องการแซงนะครับ เราอาจจะต้องเติมพวงมาลัยเผื่อไปนิดนึงสำหรับระยะฟรีเนี่ยครับ ทำให้ดูครับปึ๊บเดี๋ยวจะลองแซงคันนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยว นี่ครับ ต้องบิดเพิ่มไปก่อนนะ เรามาถึงจะเริ่ม turn ครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ เพราะว่าถ้าใครซื้อตัว Performance ไปแล้วก็คงอยากจะขับขี่นะครับ ให้มั่นใจใช้โหมดสปอร์ต เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ไปกะตัว ระยะฟรีพวงมาลัยด้วยนะครับ แต่ว่าพอใช้ย่านความเร็วแล้วนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่า ยังมีความนุ่มนวลอยู่ครับ แต่ว่า feedback พวงมาลัยมาที่พวงมาลัยถือว่าน้อยนะ เล็กน้อยมากๆ แล้วก็พอเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยถือว่าใช้ได้นะครับ มีความแบบหนักขึ้นมาต้านมือ แล้วก็พอใช้ความเร็วที่ไม่ได้สูงมากครับ เมื่อกี้เพิ่งออกจากสี่แยกไฟแดงมาเนาะประมาณ 50 ก็ยังควบคุมได้ค่อนข้างง่ายครับ แล้วพอใช้ความเร็วสูงก็จะมีความตึงมือขึ้นมาแบบพอดีนี่ใช้ได้ครับ แต่ก็จะติดเรื่องระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับ ส่วนเรื่องความรู้สึกพื้นถนนนะครับที่ส่งกลับมายังพวงมาลัยคันนี้ยังถือว่าขึ้นมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอรู้สึกได้บ้าง แล้วก็คันเร่งครับก็ถือว่ากดไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าพอเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็กระฉับกระเฉงเดี๋ยวผมจะลองกดให้อีกทีนึงครับนี่โอ้โหหน้าเชิดครับทุกคน All Wheel Drive ครับพละกำลังมันเหลือเฟือมากๆ กดแป๊บเดียว โอ้โห เกือบจะ 110 เกือบจะ 120 แล้วครับ เข้าโค้งตรงนี้ครับ เลี้ยงเบรกปึ๊บ มีอาการ body roll ครับ เล็กน้อยครับ เล็กน้อย โอเค ก็ถือว่า G6 เป็นรถหนึ่งคันที่ตอบโจทย์สายครอบครัวนะครับผมว่าการขับขี่มันยังพอให้ความมั่นใจอยู่ แต่ว่า riding comfort คือมันดีครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนในบางชิ้นส่วนก็ตาม แต่ว่าเนี่ยครับการซับหรือว่าการเก็บรอยต่อต่างๆ มันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายอยู่นะ ถึงแม้ว่าเราจะกดตัวที่เป็น All Wheel Drive Performance มาแล้วนะครับ แล้วก็ปรับเป็นทุกอย่างเป็นสปอร์ตหมดแล้ว มันก็ยังให้ความนุ่มนวลแล้วก็สุนทรี แล้วที่สำคัญในเรื่องของความเงียบด้วยครับ แล้วก็คันนี้ได้ยาง Michelin Pilot Sport EV มานะครับ ก็การ grip ถือว่าใช้ได้เลยดูจากโค้งเมื่อกี้ได้นะครับ แล้วเรื่องของเสียงที่เข้ามาห้องโดยสารก็ถือว่าเงียบใช้ได้ครับ ส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองพลังงาน G6 รุ่นปรับโฉมนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถทำได้ 12.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร ก็ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นรถ 1 คันที่ประหยัดเลยนะครับ เกือบๆจะ 11 แล้วนะ ซึ่งตัวเลข 11 ทางแบรนด์ XPENG เองก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะอยู่ใน Mona M03 ที่เป็นซีดาน อันนี้ก็ต้องรอกันอีกทีนะครับ ซึ่งคันนี้ 12.5 ผมว่าโห รถไซส์นี้ C segment ที่ค่อนๆจะไปดีแล้วด้วยซ้ำก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่ว่าใน All Wheel Drive Performance อาจจะไม่ต้องคาดหวังตัวเลขประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าด้วย 2 มอเตอร์ ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อัตราเร่งที่ดีแบบนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ คันนี้ที่เรารับมาจากตัวศูนย์ XPENG ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วขับมาถึงตรงนี้แล้วก็ได้ขับไปแค่สักช่วงเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็โชว์ขึ้นมาว่า อัตราสิ้นเปลืองที่ 16.6 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ครับ ไม่แย่จากการที่เราได้กดไปแล้วก็ติดไฟแดงค่อนข้างบ่อยเลยเมื่อกี้ครับ กราฟก็จะเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพามาดูสักหน่อยดีกว่าครับว่าสำหรับ XPENG G6 รุ่นปรับโฉมปี 2025 ภายในมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่ครับวัสดุรอบคันมันทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วสิ่งที่ผมว่ามันชัดเจนที่สุดก็คือ trim ตรงประตูนี่ครับเขาใช้ชื่อออกแบบว่าเป็น door liner นะครับที่มันให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น เล่น curve การบุต่างๆ แล้วก็เอาวัสดุที่เหมือนถักๆออกไปครับทำให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือบ้านเราไม่ได้ตัวเลือกออปชันที่เป็น interior สีขาวมานะครับ เพราะสีนั้นผมมองว่าเป็น combination ที่ลงตัวแล้วก็สวยมากๆเลย มันก็จะดูหรูหรากว่านี้นะครับ แต่บ้านเราเลือกได้สีเดียวนะครับทุกคน แต่ว่าสีภายนอกก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นครับ 15.6 นิ้วสำหรับหน้าจอกลางยกมาเลย แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นแบบลอยออกมาเหมือน X9 แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้ามันจะฝังเข้าไปอยู่ใน dash ไซส์จะเล็กกว่านี้ครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ 10.25 นิ้วทำให้ text หรือว่าฟอนต์ต่างๆ เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเนี่ย พวกค่า ระยะทางที่เราขับขี่ไปเวลาเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลือง หรือว่าการปรับตั้งค่าต่างๆ ก็ทำได้ครับ ส่วนพวงมาลัยแทบจะเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะมีลูกกลิ้งมีปุ่มต่างๆ แล้วลูกกลิ้งสามารถกดไปได้ครับ เป็นพวงมาลัยแบบ capacitive นะครับ เกียร์อยู่เหมือนเดิมครับหลังพวงมาลัยแล้วก็คันนี้มีกล้องมอนิเตอร์ผู้ขับขี่มาเหมือนเดิม แล้วก็ได้ลำโพงมาสะใจแล้วทุกคน จากที่ก่อนหน้านั้นบอกเฮ้ยอยากจะให้ G6 อะให้มาสัก 10 ตัว รอบนี้ครับจัดไป 18 ตัว X Opera แล้วก็ฝังอยู่หลังเบาะผู้ขับขี่อีก 2 ตัวนะครับตอนหนึ่งแล้วบนหลังคานะครับก็ใช้วัสดุเป็นหนังกลับนะครับก็ถือว่าให้ความพรีเมียมเลย แต่ที่ยังเหมือนเดิมครับทุกคนและน่าเสียดายมากๆ คือคันนี้ยังไม่มี glove box หรือว่าตัวนี่กล่องที่เก็บของด้านหน้า ผู้โดยสารด้านหน้านะครับเหมือนเดิมเลย ซึ่งเฮ้ยดีไซน์มันควรจะมีนะ แบบนี้จริงๆมันควรจะเปิดได้นะครับ หลายคนก็ยังบ่นอยู่ แล้วก็รวมถึง frunk ด้านหน้าที่ได้บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่ามันก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านบนได้หลังคา panoramic ชิ้นใหญ่ที่เป็น fix ไม่สามารถเปิดได้และไม่มีม่านมาเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน เพราะว่า iMoD เรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอครับ นั่นก็คือ Luxera นั่นเอง ถ้าใครจะซื้อ XPENG G6 สักคันหนึ่งนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดสินค้าของเราได้นะครับทำให้วัสดุมันพรีเมียม แล้วก็match เข้ากับหนังกลับของ XPENG G6 เลย ก็จะทำให้คุณหัวไม่ร้อนนะครับ แต่วันนี้โชคดีนิดนึงครับ วันที่มา test นี้ฝนตกแบบเบาๆครับ ไม่ได้มีแดดมาก เมฆค่อนข้างเยอะเลย ก็หัวไม่ได้ร้อนนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคนกระจกมองหลังของ G6 คันนี้ได้เป็นแบบกล้องดิจิตอลแล้วนะครับ ขนาด 9 นิ้วที่กราฟิกผมถือว่าคมชัดมากๆเลยครับนี่ถ้าเกิดว่าเรา clean ที่กล้องด้านหลังหรือว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ค่อนข้างคมเลย แล้วเวลาช่วงย่านความเร็วต่ำครับตัวกล้องมันก็จะ zoom in เข้าไปให้ แล้วพอเราใช้ความเร็วกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะ zoom out ออกมา แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับสามารถกดปิดด้านบนได้ แล้วก็ใช้กระจกมองหลังแบบ traditional หรือแบบปกติได้เลย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคันนี้เป็น SUV แบบคูเป้ทำให้กระจกด้านหลังมันค่อนข้างเล็ก ชิ้นค่อนข้างเล็กเลยนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่ว่ากระจกไซส์เนี่ยครับมันใหญ่กว่ารุ่นก่อนปรับโฉมมา ที่เราเห็นกระจกได้บานอ่ะใหญ่กว่ากระจกหลังถือว่าอันนี้ใช้ได้ครับ ถ้าต้องการเปิดใช้งานตัวกล้องดิจิตอลมองหลังก็กดเปิดได้เลยครับนี่โอเค แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้านะครับรองรับ ventilation seat เบาะเป่าลม เบาะอุ่นนะครับ แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับผู้ขับขี่ 10 ทิศทางครับ รองรับการปรับพวก lumbar support ด้วยนะครับ หรือว่าที่ดันหลังนั่นเองนี่ใช้ได้ครับ แต่ เสียดายนิดนึงครับ คือมันยังไม่สามารถปรับความชันของตัวเบาะที่นั่งได้ครับทำให้บางคนถ้าตัวสูงมากๆ หรือว่าเวลาคนที่เหยียบคันเร่งไปแล้ว รู้สึกว่าอยากให้มัน support ตัวแผ่นรองขาด้านล่างนะครับ มันอาจจะชันขึ้นมาได้ไม่มากพอเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็น่าเสียดายนะ และอีกหนึ่งจุดเด่น XPENG G6 ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของคันนี้ครับ เบาะคู่หน้ามันสามารถพับลงไปสุดราบเรียบได้ แต่ต้องถอดหัวหมอนนะครับทำให้เราสามารถ เพิ่มนะครับพื้นที่ภายในห้องโดยสารระหว่างการรอชาร์จ หรือว่าต้องการไปแคมป์นะครับ ทำให้พื้นที่โดยสารค่อนข้างกว้างได้เลยนี่ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมมองว่ามันทำให้เราสามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับนี่ก็คือจุดต่างสำหรับ XPENG G6 รุ่นปี 2025 ครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกขอบคุณ XPENG นะครับที่เขาฟังเสียงผู้ใช้งานหรือว่า User นั่นก็คือเรื่องของการปรับ ตำแหน่งทิศทางของแอร์ครับซึ่งก่อนหน้าเราต้องมาลาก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 ที่หน้าจอกลาง ตอนนี้มาเป็นแบบ traditional หรือว่าแบบดั้งเดิมที่เราสามารถนี่ครับปรับทิศทางลมแอร์ได้ทันทีแล้วทำให้บางทีผมร้อนต้องการจะปรับก็ปิดมาได้เลยครับ อันนี้ถือว่าชื่นชมนะ สำหรับการปรับโฉมครั้งนี้ครับโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองระบบนะครับช่วยเหลือการขับขี่หรือว่า XPilot ของคันนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ซอฟต์แวร์จะอยู่ที่ 5.6 นะครับตัว XOS แต่ถ้าเวอร์ชันล่าสุดมันจะเป็น 5.8 ซึ่งเขาได้ปรับปรุงในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้งานตัว 5.6 ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ตบหลังพวงมาลัย 2 ครั้งครับ ระบบเริ่มทำงานนี่ มันจะขึ้นเป็นเส้นกราฟิกครับ ทั้งหน้าจอกลางแล้วก็หลังพวงมาลัยถ้าเราเลือกตั้งค่านะครับ มันก็จะมีเส้นตรงกลางว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับ นี่ LCC ทำงานคือ keep ให้อยู่ในเลนครับ แล้วเราก็จะหมุนนะครับ ที่ซ้ายของพวงมาลัยลูกกลิ้งนี่ผมปรับไปที่ 90 ครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน ขับไป ทีนี้ข้อดีของ XPENG ถ้าคุณซื้อ G6 มาเลยไม่ต้องไปซื้อออปชันเสริมเหมือนกับฝั่งของ Tesla นะครับ ก็จะรองรับระบบแบบ full function มาเลย เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวรถก็จะทำการปรับเปลี่ยนเลนให้เลย อุ๊ยอันนี้เนียนขึ้นนะครับ เนียนขึ้นกว่าตอนที่ผมได้ไปทดสอบรุ่นก่อนปรับโฉมตอนนั้นนะครับนานละ อันนั้นตอนมันเปลี่ยนมันค่อนข้างกระชากนะครับ แต่คันนี้ทุกคนสังเกตครับ มันเลี้ยว steer แบบนี่นุ่มนวลเลยนะ อุ้ยอันนี้ชื่นชมดีขึ้นจริง ดีขึ้นจริง ซึ่งโอเคนี่ happy ดีครับ นี้ผมจะลองนะครับ ปรับไปสัก 100 แล้วให้มันขับตามรถคันด้านหน้า แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนฝนเริ่มตกแล้วด้วย เรามาวัดกันเลยว่า condition เนี้ย ตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ XPilot จะรอดไหมครับดู ตอนนี้ 100 นะทุกคนกำลังขึ้นสะพาน แล้วก็จะมีการโค้งซ้ายเล็กน้อยด้วย อุ้ย ปึ๊บ เมื่อกี้เลนหายนิดนึง เนียนอยู่นะ เนียนอยู่นะคู่แข่งครับ IM6 ไป ขึ้นคอสะพาน 100 จับพวงมาลัยเล็กน้อย นี่ครับด้านหน้าจะมี มอเตอร์ไซค์ อยู่ด้านซ้ายด้วย เราจะขับตาม Mazda 3 ไปครับ ดูกันว่าเขาจะจัดการยังไงครับ มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างชิดปึ๊บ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  ตอนนี้ระยะห่างนะครับ เลเวล2นะครับกับคันด้านหน้า ตาม Mazda 3 มาแล้วภาพรวมตอนนี้ยังเนียนเลยนะครับ เนียนใช้ได้เลย เริ่มเบรกแล้ว เบรกค่อนข้าง smooth ครับ จาก 80 ลงไปปึ๊บ แล้วข้างหน้าเป็นไฟแดงครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาสด้าฉีกเลนออกไปครับ เป็นกระบะแทน detect กระบะเรียบร้อย ฮึบฮึบฮึบยังไงต่อดี แจ้งเตือนครับให้หมุนพวงมาลัยเบาๆรถคันนี้ออกครับ กลับไปเจอ Mazda ใหม่ <laughs> โอเค ไปครับ ตอนนี้ผมยังปรับความเร็ว 100 อยู่นะครับ มันพยายามเร่งขึ้นไปครับ 70 ครับ <laughs> 80 ครับ โอ้โห 80 ครับ 82 ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน เบรกครับ 80 กว่า ตอนนี้ฝนตกด้วย 50 โอเค ไฟเขียวแล้วผมรอดูนะครับว่าเขาจะจัดการไงต่อ ไปต่อไหมครับ XPilot ของเราผมไม่ปัดน้ำฝนด้วยนะ เป็น condition ยากเลยครับ ไฟแดงฮึบตาม ตอนนี้ไม่มีเลนครับ ผมคุมไว้ก่อน โอเค Detect Lane ไปต่อครับ โห ภาพรวมใช้ได้ครับ นี่ขนาดยังไม่ได้อัปเดตตัวที่เป็น 5.8 นะครับ ถ้าอัปเดตแล้วน่าจะทำได้เนียนกว่านี้อีกนะ ซึ่ง user บางคนนะครับที่จีนก็บอกว่า จะอัปเดตอีกกี่รอบนะครับ อัปเดตเยอะมากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ผมลองลงมาจาก Tesla เลยที่เห็นว่าเขาขยันอัปเดตดี ซึ่งตัว 8.5 ถ้าทุกคนอัปเดตนะครับ จะมีฟีเจอร์หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น Pet Mode ที่สามารถอยู่ในรถได้ แล้วก็ที่น่าสนใจนะทุกคนคือระบบคาราโอเกะแบบไร้ไมค์ไม่ต้องใช้ไมค์นะ คือคุณเปิดโหมดคาราโอเกะแล้วร้องเลย แล้วมันจะดูดเสียงเราไป แล้ว Echo เสียงเรามาเหมือนเราใช้ไมค์ครับ ถ้าเรามีโอกาสได้อัปเดตตัวนั้นเดี๋ยวเราจะทดลองให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่า ตัวฟีเจอร์ที่เป็นคาราโอเกะไร้ไมค์ทำงานเป็นยังไงบ้างครับ พูดถึงการเก็บเสียงตอนนี้นึงครับ ฝนตกและใช้ย่านความเร็วประมาณ 70 ครับ เดี๋ยวผมกลับไปโหมดสบายนิดนึง มาดูกันว่า Riding Comfort ในโหมดประหยัดเลยแล้วกันครับ มาลองดูว่า feeling การขับขี่ในเมืองสบายๆ จะเป็นยังไงครับ ซึ่งโหมดประหยัดนะครับ พอเราปรับมาปุ๊บ มันจะปรับทุกอย่างให้ลดต่ำหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของแป้นเบรกก็จะราบเรียบครับทำให้กดได้เบา พวงมาลัยเบาที่สุดครับ แต่ว่าเรื่องของการ regen นี้เราต้องมาปรับตั้งค่าเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ X-Pedal ควบคู่ไปด้วยแบบประหยัดสูงสุดไปเลยครับ ผมรู้สึกว่า ไม่ได้คิดไปเองนะครับ รู้สึกว่า G6 รุ่นปรับโฉมมันการขับขี่มันดูกลมกล่อมขึ้นครับ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดขาดเกินเกินขนาดนั้น แต่ว่าคันนั้นนะครับที่เราได้ทดลองมันเป็น Rear Wheel Drive นะทุกคน มันก็จะเจออาการแบบเวลาเราเหยียบออกไป มันก็จะมีอาการท้ายปัดหน้าเชิดเหมือนกัน แต่พอเป็น All Wheel Drive แล้วอ่ะมันให้ความมั่นใจการเกาะถนนที่ดีมากขึ้นครับ น่าเสียดายถ้ามีเวลาได้ลองกับมันกว่านี้ จะได้รู้อาการนะครับ เราได้ยืมมาแค่ชั่วโมงเดียวจริงๆนะทุกคน ผมก็พยายามถ่ายทอด เท่าที่ เราจะถ่ายทอดให้ทุกคนชมได้นะครับ นี่ครับพอเป็นพวงมาลัยเบาที่สุดก็ ถือว่าควบคุมง่ายมากๆครับทุกคนนี่ แต่ว่ามันไม่ได้เบาเบาจ๋าขนาดนั้นนะครับ มันยังพอมีน้ำหนักอยู่อันนี้ผมรู้สึกว่าดีนะ มันยังพอให้ความมั่นใจได้ดีใช้ได้เลยครับ มันไม่ใช่เบาถึงขนาดที่แบบว่าเฮ้ยเราใช้แบบนิ้วเดียวเลี้ยวได้นะครับแต่มันเป็นเบาแบบมั่นใจครับทุกคนนี่ มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ของ XPENG G6 คันนี้หน่อยครับเรียกได้ว่าไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าคันนี้ได้แพลตฟอร์มสถาปัตยกรรม 800 โวลต์มาแบบจริง ๆ แล้ว แล้วก็รองรับการชาร์จไวระดับ 5C ด้วยนะครับ และเขาบอกว่าคันนี้ได้ AI แบตเตอรี่มา หรือว่าเป็นแบตเตอรี่การจัดการพลังงานด้วย AI นะครับ ที่เขาบอกว่าชาร์จไวขนาดนี้รองรับ DC ขนาดตอนนี้ไวสุดในประเทศไทยเลยทุกคน 451 กิโลวัตต์ ที่เขาบอกว่าชาร์จจาก 10 ถึง 80%ใน 12 นาทีเท่านั้น โอ้โห สั่งกาแฟแก้วเดียวเดินกลับมาก็เกือบจะ 80 ได้แล้วนะครับโหไวมาก แต่ประเด็นก็คืออาจจะต้องไปตามหาตู้ชาร์จที่ส่งกำลังไฟได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ถ้าตู้ที่รองรับจริงๆ ยังมีแค่แบรนด์ หัวเว่ยเท่านั้นครับ ก็ถ้าใครซื้อ G6 คันนี้ไปแล้วคาดหวังความเร็วระดับนั้นจำเป็นจะต้องหาตู้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขารองรับความไวเท่านี้จะไปชาร์จตู้ที่ไหนก็จะได้ความไวขนาดนี้เลยไม่ใช่นะครับ เพราะบางตู้ก็ทั้งแชร์กันบ้าง ไฟโหลดเข้ามาไม่ได้เยอะบ้างนะครับ แต่ว่าได้สเปคมาแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้การชาร์จเข้าไปไวมากยิ่งขึ้น จากที่เคยรอครึ่งชั่วโมงอาจจะเหลือสัก 20 นาที จากที่เคยรอ 50 นาทีอาจจะเหลือครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับ ให้เห็นภาพง่ายๆ แล้วก็ AC รองรับที่ 11 กิโลวัตต์ครับถือว่าโอ้แบตเตอรี่คันนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบ V2L ครับ การส่งกระแสไฟนอกตัวรถ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Long Range นะครับ จะวิ่งไกลสูงสุดที่ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC แต่ถ้าเป็น All Wheel Drive Performance คันนี้จะลดมานะครับ อยู่ที่ 575 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ซึ่งคันนี้นะครับจะได้แบตเตอรี่ชนิด LFP ความจุจะอยู่ที่ 80.8 กิโลวัตต์อาวนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องของสเปคการชาร์จของ XPENG G6 เรียกได้ว่าถ้าณตอนนี้ก็คือตัวเต็งแล้วสำหรับความไวในการชาร์จของคันนี้ครับ แล้วก็คันนี้นะครับนี่ตอนที่ขับในฝนนี้แล้วก็ค่อนข้างมืดนะ คันนี้จะรองรับระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใช้งานมันจริงๆนะครับ แต่ว่าอยากจะแชร์นิดนึงจากถ้าเป็น OS เวอร์ชันนี้ผมได้ลองใน X9 แล้ว จังหวะที่ขับกลางคืนเลยรถสวนมาเปิดปิดไฟต่ำอัตโนมัติใช้ได้ครับ แต่ว่าพอรถที่อยู่เลนเดียวกับเราแล้วขับนำหน้าอยู่ไกลๆครับ เห็นแค่ไฟท้ายอ่ะ อันนี้เขาจะชอบเผลอเปิดไฟสูงอัตโนมัติใส่ครับนี่ต้องสังเกตนิดนึง หรือถ้าใครซื้อไปแล้วอัพ 5.8 แล้วเป็นยังไงแชร์หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับว่า อัปเดตแล้วในเรื่องของการทำงานของไฟสูงต่ำอัตโนมัติเป็นยังไงครับ แล้วก็ตัว XPilot ดีขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือไม่ครับ แล้วก็ใครได้ลองใช้ Pet Mode ต่างๆ หรือฟีเจอร์ต่างๆ หรือใครที่กำลังเลง XPENG G6 รุ่นปรับโฉมคันใหม่นี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้ผมนนท์มดก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ มีเวลาสำหรับคันนี้เพียงเท่านี้เท่านั้นครับ ก็สรุปค่าตัวอีกทีนึงครับ ตัว Minor Change รุ่นปรับโฉม G6 มา 2 ตัวครับ ตัว Long Range ราคาจะอยู่ที่ 1,349,000 บาท แล้วก็ตัว All Wheel Drive Performance ตัวนี้นะครับ 2 มอเตอร์แรงสะใจเลยครับ 1,489,000 บาทครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมคันจริงได้นะครับ ที่โชว์รูม XPENG หรือว่าไปทดลองการขับขี่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีโอกาสแล้วเจอกันที่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ